มีแต่รถกรุงเทพงั้นเลยเขาออกมา
รถกรุงเทพ
เขาไปเที่ยววัดนาคูหากัน
นะวัดนาคูหา อืม
ที่ฝั่งขวานี่ดิมันเป็นเหวนะนี่นา
อืม เนี่ยขวาเนี่ยเขาทำทำไอเนี่ยเขาเขาขูดไอนี่เนาะขูดดินเอาไปขายเปล่าพ่อ
ทำอย่างกระเขื่อนเลย คล้ายๆอ่างเก็บน้ำอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้ เหมือนดินลูกรังไว้ถมที่
อืม เนี่ยเขามีไอ้นี่ด้วยนะ มีน้ำตกอ่ะ เหมือนที่วีทำน้ำตกตะกี้เลย
อืม
<laughs> น้ำตกวีแรงมากอ่ะ ของเขาไหลช้าๆของวีนี่ไหลแรงมากเลย <laughs> อยากมาเลยดูดิ มีหมอกด้วยอ่ะ ฝนตก อืม แหม ไม่เห็นอะไร ว้าววิวสวยมากเลย
พระธาตุอินแขวน
พระธาตุอินแขวน ว้าว มาจากพม่าเจ้าค่ะ อ้าวฝนฝนหยุดเฉยเลยดูดิ
ยังงงอยู่เลย
อ้าว ตะกี้ฝนตกหนักมากเลย โอ้โห ดีจัง เทวดานี่คงศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขอก่อนนะวันนี้ขอให้ ญาติโยมมาถวายก่อนนะ
อ่ะเที่ยวนี้กันนะ
จอดนี่แล้วก็ขึ้นเหรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไปนู่นแล้วค่อยมาทางนี้สิ ไปนู่นก่อน
ไปนู่นกันเหรอ
กลับทางนี้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่
อืม ตามเขา อืม ขอญาติโยมมาถวาย ผ้าถวายนู่นถวายนี่มาเที่ยวก่อน อืม
ต้นไม้พันปีอะไรอ่ะอ๋อต้องเดินมาเหรอเนี่ย
ใกล้ๆนี่เหรอ
เออ เนี่ยวัดนาคูหาอีกสองกิโล
อืม อู้สวยมากเลยดู เขียวกระจือขจีเลยดู มีกระถินด้วย มะละกอ ไม้ไผ่ มีหน่อไม้ มีกล้วย มีขนุน มีมะม่วง กล้วยป่า คนเยอะมากเลยดูดิจอดรถมาถึงนี่เลยโอ
นี่นี่คือพลัง้โซเชียลนะเนี่ย
โหพระเจ้า
คือสมัยก่อนมันเป็นวัด
สุดยอด
มันเป็นวัดเล็ก
อีกสามร้อยเมตร
เลี้ยวขวา จากนั้นจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ข้างหน้า
โอ้ นี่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 
ไปกลับรถแล้ว ส่วนอ๋อเขาไม่นี่กันจอดริมถนนมันง่ายกว่าไปกลับรถตรงนู้นไง
อืม
นี่คือพลังโซเชียล
พลังโซเชียลนี้ทำอะไรที่มันแบบนี้เนาะ
คนก็แห่กันมา
ก็จอด จอดนี่อ่ะเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไงต้องไปกลับรถแล้วก็มาจอดตรงนี้
อืม ตรงนี้มาชมวิวกัน มีกาแฟเหรอ กาแฟสดเหรอ อ๋อ โอ้ย มีอะไรอ่ะ มีอะไรค่อมๆลงมาเนี่ย ก้อนหินเนี่ยอะไร อู้อยู่ในหุบเขา นี่ มีอะไรเหมือนโค้มๆลงตรงนู้นอะ
แล้วก็แค่
ไม่มีใครสนใจใช่ไหม
ไม่มีใครสนใจ วัดเนี่ย
อืม
ก็เป็นวัดประจำหมู่บ้าน
พลังโซเชียล ทำให้ได้ถึงขนาดนี้แบบเออสุดยอดเนาะ มาจากกทมทั้งนั้นกทมก็เยอะนะเนี่ย
ตกกระแสมันตัวอะไร
ตัวอะไร
ไง ไก่เลย
นี่ ลำไยนี้ไม่ค่อยออกลูกเพราะเขาไม่ได้ใส่ยา อืม
นี่ดูว่าคือหมู่บ้านน่ะ แค่นี้เอง
หมู่บ้านเล็กมากเลยนะ
เมื่อกี้เห็นไหมทางเข้าหมู่บ้านทางนู้นนี่ก็อีกทางทางเข้าสองทาง
ทำไมป้าไม่เอารถเข้ามา โหสุดยอดโอ้ เก่งกันจังเลยอ่ะ ดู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  ดูตัวเล็กเนี่ยโอ้ย โอ้ยเก่ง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 สุดยอดเลย
ระวังรถข้างหลัง
นี่ ลงไปนี่ได้ไหม
อันนี้ก็ปลูกผัก
อ๋อเนี่ยโอ้ยเราไม่ยังไม่ได้กลับบ้านทันทีเลยไงเพราะว่าเพราะว่า พรุ่งนี้เราถึงจะได้กลับบ้านใช่ไหม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเราเราซื้อหน่อไม้ไปไม่ได้ ใบตองที่เราเอาไปมันจะเหี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีฝากหน่อย
ฝากอะไร
ฝากผ้าอุดปากอ้าวจอดรถตรงนี้ก็ได้
ฝาก เออทำไมป้าแม่ไม่มาจอดตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถเยอะเลยเห็นไหมดูดิ
เออถ้าใครจะไปรู้ก็เห็นข้างบนเขาจอดกันเต็ม
นี่ที่จอดมีเยอะแยะเลยดูดิข้างหน้า โห เนี่ยดูดิ ป้าไปเอาขึ้นไปขึ้นมาลงมาจอดนี่ไป ไป
อยู่ไม่อยู่
อืม มีมีนาด้วย
แต่ที่จอดเขาก็มีอยู่แค่นี้เอง
มีเยอะอยู่เห็นไหมบอกว่าจะให้ป้าลงมาป้าไม่ยอมลงมา อืม อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนมั้ยเนี่ย เนี่ยนา
เมื่อกี้วิทางมาจากตรงนี้เหรอ
เนี่ยปลูก ไม่เห็นตรงนี้นะ
แล้วหมามันก็ตื่นเต้นนะมันไม่เคยเห็นคนเยอะๆ
เออ อืม เนี่ยนาทำนา เฮ้ยเหมือนเพิ่งจะดำเนี่ยยังไม่ฟื้นเลย ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่พระธาตุพระธาตุ อืม อืม แผนที่
กินไม่ได้หรอกมึงอ่ะ
ไม่กล้า ไม่พูดถึง ชื่อหรือประวัตินะเดี๋ยวเพี้ยน เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษามาเป็น มาแล้วก็มาตกใจเอา
เนี่ยไปดูซุ้มประตูวัด
อืม
คือ
เป็นไม้เก่า
มันคือวัดประจำหมู่บ้าน
ใช่แล้วอุ้ยสวยดูดีดูข้างในดีสวยมากเลย
ไปนำหน้าไปสิ
สวยมากๆเลย ไป ไปเรา ว่า เก่งจังเลยเราอะ เก่งจังเลย <laughs> โอ้นี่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 
เดี๋ยวไปไหว้ก่อนไปไปถ่ายก่อนแล้วค่อยกลับมาไหว้
ข้างใน โอ้ยพ่อพ่อทางนู้นสวยมากเลย นี่ขายหวย เจ้าหวย หวยหวยใบใบ กี่บาทอ่ะ
เอานี่แหละครับ
อุ้ยนี่
มันก็ซื้อข้าวเกรียบกันเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยเขาเก็บอะไรไม่รู้อ่ะ มีของให้กินด้วย ข้าวหน้าโตนี่ อร่อย เป็นเป็น เป็นเหล้าเป็นเหล้าเป็นข้าว เป็นเหล้า <laughs> อุ้ยนี่ไงที่นี่ก็มีของกินป้าไม่ยอมมากินเนี่ย ไปหากินอะไรบนหาบนหา
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะอ๋อนี่ข้าวเกรียบ
ไอสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดไง
เกรียบปลา อืม
เขาเก็บสาหร่ายน้ำจืด
เอาใบมา
ก็ไปดูอย่างละถุงไป
อุ้ย
ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบค่ะ
และอันเนี้ย
ทอด อันนี้สิบบาทค่ะ
ฮะ
สิบบาท
อันนี้สิบบาท
อันนี้ยังไม่ได้ทอดแล้วต้องทอดก่อนไหม
อืม
ทอดก่อน
กิน
ไม่
เอาไปทอด
เอาอันนี้ก็ได้หรือแล้วแต่
แพ็คหนึ่งร้อยค่ะสิบสอง
อ๋อ ถ้าจะเอาอันนี้ก็ได้ หุยข้าวสวยมากเลย หุยไม่มีน้ำอ่ะ วู้ภูเขา
ก็ นี่แหละ
ว้าว สวยมากค่ะ อยู่กลางทุ่งนา
พี่ปังเลยไม่ให้นอนเลย
เขาเดินไปไหนกันเนี่ย ข้างในนี้มีของดีใช่ไหม เขาเดินไปเที่ยวกัน โอ้สวยมากเลยพ่อ
เขาเดินไปถึงไหนกันอ่ะเดินไป
เดินใกล้สุดทางนะเดินให้สุดสุดทาง ไม่รู้ว่ามีอะไร อ๋อ นี่เขาเดินมา มีร้านขายของ เขาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ มีหน่อไม้ด้วยอ่ะ
ได้ป่ะ
เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยที่จะไปต้มเป็นยากินเนี่ยเนี่ยมามาเนี่ย
นี่ก็นี่ก็ มาอย่างนี้มา
ดอกงาเนี่ยเขาต้มเป็นยากินกัน
นี่ไงที่ยายชอบเคี้ยวอ่ะ ปู
นี่ภู
ภู
พลูพลู
อ้าว เฮ้ยมีเงาะลอยอ่ะนึกว่าเป็นนี่ <laughs> มีเงาะเลยอ่ะ นึกว่าเป็นเกาลัด <laughs> เห็นขนปุยปุยนึกว่าเป็นขนเกาลัด นี่ไงมีเด็ก เขามาซื้อของกินตรงนี้เขาก็เลยเดินมา ไปทำกันเหรอ
ก็เอาเมี่ยงมาขาย อันนี้นะขอไทย เนี่ยครับ
อู้
ถั่วลายเสือชิม
นม เดี๋ยวกินน้ำเมา อ้าวเหรอไปทำเหรอข้างในนี้มีอะไรอ่ะ
มันยังไม่มี
ทางไหนบุมีขึ้นทางซ้ายมือ
ขึ้นทางซ้ายไหม
อันนี้ไปสวน
นี่ไม่เอา
มีถ้ำกะ
อืมฟังทำอยู่นี่
อ๋อ
เรียกว่า ขา
ขึ้นไปไกลก็
ก็ทำเตียงแซ่บบอกไกล
อ๋อ
เนี่ยดูป้ายนี่ดีเขาเขียน
ร้อยก็มี
ร้อยกว่าเมตร ถ้ำใหญ่กะ
นี่เขาว่าขึ้นผาสิงห์อ่ะมันจะหลง
อืม
สามร้อยห้าสิบเมตร ในประเทศไทย
อืม มีแห่งเดียวในประเทศไทย สาหร่ายน้ำจืด โอ้ยขอเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้นึกว่านึกว่าเป็นอะไรตะกี้ ตะกี้มองมานึกว่าเขาปล่อยให้ปล่อยให้ยามล้างเนี่ย ถั่ว ถั่วดิน น่าจะ ฟักก็เยอะอยู่นะ ดึงออกมาเดี๋ยวเขาว่าให้เรา นี่เห็นองค์พระ สวยมากอะ อยู่ในกลางป่ากลางลง
พลังโซเชียล
พลังโซเชียลนี่เป็นอะไรที่ ไม่ใช่
แล้วก็ไปหมู่บ้านกลางหุบเขามีหมู่บ้านมีบ้านไม่กี่หลัง
มีบ้านไม่กี่หลัง สวยมาก ดูดูดู พลังของเรายังไม่เยอะ รอให้พลังเยอะๆก่อน ค่ะกลับละ มีสาระพักใจด้วย เหนื่อยก็พักก่อน มีพลังก็เดินต่อ <laughs> สาระพักใจ ใครจะคิดล่ะ ว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้เนี่ยดู นี่ไง อยู่ตรงตูด อ้าวเปล่า
นี่นี่ถ่ายรูปนี่นี่
ข้างในก็โอเค มีว่ามีพระมีพุทธรูป ก็มีเนี่ย
ใช่พระปางจักรพรรดิหรือเปล่า
ฮะ
องค์นี้ใช่พระปางจักรพรรดิหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่อุ้ยขนลุก ใช่ อุ้ยท่านอยู่นี่ด้วย
ที่ดูเนี่ยพระประธาน
นี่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 
นี่พระปางจักรพรรดิหรอ
ใช่
แล้ว
ปลาเยอะจังเลยดูดิ
แล้วมันเป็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 น
นี่ออกจากออกจากนี่วัด วัดอย่างนี้นะ นี่ เราออกจากวัดมาหน่อยนึงละตะกี้
โอ้หมู่บ้านนี้มีไม่ถึงร้อยหลัง
นี่ โอ้ยปลาแบบอยู่นี่นี่แบบ ยังไงอะ ไอ้นี่มากเลยเนาะ
คือทุกทุกคนนี่
ดูนี่
รู้จักกันหมดเพราะมีไม่ถึงร้อยหลัง
ใช่รู้จักสิ มีอะไรก็ไม่แบ่งปันกันกินไง เป็นอย่างนี้ ถ้าบอกว่ารู้จักกันนะรู้จักกัน
เนี่ยถึงหน้าทางออก คือเดินเดินเอานี่ยังทั่วหมู่บ้านได้เลยอะเล็กกว่า
เออใช่
เล็กกว่าห้วยดินดำ
ใช่เล็กกว่าห้วยดินดำอีกห้วยดินดำใหญ่
ไม่ถึงร้อยหลัง
เนี่ยโหยดู
เล็กกว่าหมู่บ้าน
ข้างบนภูเขา
เล็กกว่าเพอร์เฟก
ภูเขาอ่ะเนี่ยเห็นไหม เพอร์เฟกก็ใหญ่นะหลายร้อยหลาย เป็นร้อยร้อยหลังคาเลย
เฮ้ยหมู่บ้านเพอร์เฟกเยอะ
กี่ร้อยนะ
ใหญ่กว่านี้เกือบสอง สองร้อยหลัง
สองร้อยกว่าหลังกับสามร้อยหลัง
นี่ที่ดูแล้วเล็กกว่าเพอร์เฟก นี่ออกแล้ว
นี่ไงออกแล้วไปต่อนะ
อืม